Episode 2 ล่องเจ้าพระยาชมวิวฝั่งพระนคร This second episode begin in Nonthaburi province. เราเริ่มต้นกันที่ท่าน้ำนนท์นะครับ ตึกสีขาวอันนี้คือตึกเรือนเจ้าพระยานะครับ เป็นตึกใหม่ที่สร้างขึ้นนะ The white building called เรือนเจ้าพระยา is the newly built building. Next is the police station. ข้างๆกันนะครับก็เป็นสภ.นนทบุรีนั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็คือหอนาฬิกาของเมืองนนท์ถัดไปก็คือศาลากลางหลังเก่านั่นเอง This is the old city hall next to the clock tower, the famous one in Nonthaburi. On the way back, we will see the Bangkok side. Starting from Nonthaburi Pier, it's time to go to the boat now. N30 is mean Nonthaburi, walking down to the boat with orange flag. เหมือนเดิมนะครับ เราลงเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มนะครับ ซึ่งจอดรอให้บริการอยู่แล้วที่ท่าน้ำนนท์นะจ๊ะ เราไปกับลำนี้เลยเรือ 181 นะครับ ลงเรือกันเลย โดยเรือด่วนธงส้มนะครับ จะออกทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะ ได้เวลาก็ออกเดินทางกันเลยจ้า So it's time for leaving Nonthaburi. The boat service every half an hour. สะพานแรกนะครับก็คือสะพานพระราม 5 นั่นเอง So this is Rama 5 Bridge. You notice the sign on the top of the bridge show the direction to go to Tiwanon Road. แล้วเราก็จะผ่านวัดเขมาภิรตารามนะครับ So this is วัดเขมาภิรตาราม อาคารสีเขียวที่เห็นอยู่นะครับ คือมัสยิดริยาดิสสุนันนะครับ เป็นมัสยิดกลางชุมชนตลาดแก้วนะฮะ So this is a ตลาดแก้ว community. You see the mosque in the green roof there called Riyadis Sunan.
ก่อนจะลอดสะพานพระราม 7 นะครับ เราก็จะผ่านสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตพระนครเหนือนั่นเองนะครับผม So this is พระนครเหนือ University is one of the technological university in Thailand. ถึงแล้วจ้าสะพานพระราม 7 นะครับ สะพานที่สร้างขึ้นเพื่อทดแทนสะพานพระราม 6 นะครับ So this is Rama the Seven Bridge. This bridge was built to replace the road in Rama 6 Bridge. In front of us, this is the SRT Red Line Bridge connect from Bangkok to Thonburi. Next one is Rama 6 Bridge. สะพานรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ แล้วก็ถัดมาคือสะพานพระราม 6 แล้วก็สะพานทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ ที่เรือกำลังแล่นลอดอยู่ตอนนี้นะ The last one is the กาญจนาภิเษก Bridge, and after the bridge, the boat will arrive at วัดสร้อยทอง Pier นะครับ ถึงแล้วครับท่าเรือวัดสร้อยทองตรงหน้านะ ด้านหน้านะครับก็คือสถานีรถไฟฟ้าบางโพนะครับ จุดเชื่อมต่อกับท่าเรือบางโพนั่นเอง So it's the connecting point with MRT Blue Line in Bangpo Station. ด้านหน้านะครับ วัดแก้วฟ้าจุฬามณี So we arrive at the pier วัดแก้วฟ้าจุฬามณี ด้านหน้าของเรานะครับก็คือสัปปายสภาสถานนะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่ารัฐสภาใหม่นั่นเอง ชื่อทางการยาวๆ ไม่เคยจำได้สักทีนะ So this one is the new parliament. In Thai we call สัปปายสภาสถาน It's a very very long name, hard to remember. You may notice the crane. That means it's still under construction. Yes, I mean it open for use as a meeting for the parliament member, but it's still under construction. ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะจ๊ะตอนนี้ตั้งนานแล้วเนาะสำหรับรัฐสภาใหม่ เห็นโลโก้สิงห์ตัวเบ้อเร่อตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ที่อื่นครับ อันนี้คือบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่นะครับ หรือว่าโรงงานผลิตเบียร์สิงห์นั่นเอง So you notice the Singha beer, the logo is on the top of the building. Yes, I mean this is the factory of the Singha beer. Since long time ago, Singha beer was produced here, and now some still produced here, but some still produced in another factory outside. ตึกทางด้านนี้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ ถ้าใครสนใจประวัติของเบียร์สิงห์สามารถติดต่อขอเข้าชมได้นะครับ So this is a Singha Museum as well. It's the old part factory.
เห็นอยู่ไกลๆนะครับก็คือสะพานซังฮีหรือว่าสะพานกรุงธนนั่นเอง So this is Sanghi Bridge or กรุงธน Bridge. You may notice the cargo boat go underneath the bridge. Because the cargo boat is the engineless one, so we need the small one as the engine boat. You may notice two engine boat, one for pull at the front and the one to pull on the back as a brake for the cargo ship, as well as to pull it to in lower position in order to go underneath the bridge. ตอนนี้นะครับเราเห็นเรือขนข้าวสารนะกำลังลอดใต้สะพานสังฮีนะครับ ด้วยความที่เรือพวกนี้นะครับเป็นเรือที่ไม่มีเครื่องยนต์นะ เราก็ต้องมีเรือโยงนะครับ ที่จะเป็นเรือเครื่องยนต์ เขาใช้เรือโยงสองลำเลยลำหนึ่งอ่ะอยู่ด้านหน้าคอยลากเรือไปทางด้านหน้านะครับ ไปทางทิศทางที่ต้องการ ส่วนอีกลำหนึ่งอยู่ทางด้านข้างด้านหลังนะครับ จะเป็นลำที่คอยเบรกนะครับ แล้วก็คอยดึงถอยหลังนะครับ ให้ตัวเรือมันต่ำลงเวลาลอดใต้สะพานเตี้ยๆแบบนี้นะ ตอนนี้เรือเราผ่านวัดราชาธิวาสนะครับ This is วัดราชาธิวาส and next to วัดราชาธิวาส you see the black building. This is the National Library. หอสมุดแห่งชาตินะครับ ตั้งอยู่บริเวณท่าวาสุกรีนะครับ The pier here called ท่าวาสุกรี is used for the royal family to go on the royal bark. ผมพยายามจะ zoom in เข้าไปนะครับ จะได้เห็นเรือพระราชพิธีบางลำนะ ที่เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่ 3-4 ลำที่เห็นอยู่ So this is the royal bark boat. This one is some of the palace that keep it here.
บริเวณนี้นะครับก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองในอดีตนะครับ เคยเป็นพระราชวังเก่าชื่อว่าวังบางขุนพรหมนั่นเอง This is the former บางขุนพรหม Palace. Right now is the National Bank of Thailand. You will notice the light yellow building. This is the old palace. อาคารสีไข่ไก่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คืออาคารพระราชวังเก่านั่นเองนะครับ ตรงหน้าเรานะครับก็คือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านั่นเอง และด้านหลังของสะพานปิ่นเกล้า อาคารที่โผล่ขึ้นมานั่นก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะ So in front of us, this is พระปิ่นเกล้า Bridge. Behind the bridge, you see the tall building. This is the Siriraj Hospital. Opposite side of the river, you see the dome building. This is the emblem of Thammasat University. Actually, I myself study in this university on the faculty of the liberal arts. You see the far right side building. This is my faculty. ตรงนี้ก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง เราจะเห็นตึกโดม โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จริงๆแล้วแอดมินเองนะครับ ก็เรียนที่นี่แหละนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละครับ ชื่ออย่างเป็นทางการตรงนี้นะครับก็คือวังท่าพระนะครับ เพราะว่ามีการนำพระศรีสักยมุนีมาขึ้นที่ท่านี้นะ แต่ว่าด้วยความที่เขานำช้างหลวงมาอาบน้ำคนทั่วไปก็เลยเรียกกันว่าท่าช้าง So this is the official name called ท่าพระ because they put the big Buddha image up the river in this area, but they put the elephant, the real elephant, to take a bath here. So every people call ท่าช้าง instead. Number one tourist attraction of Bangkok is the Grand Palace located in front of us now. ตอนนี้นะครับเราเห็นพระบรมมหาราชวังนะครับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่เที่ยวอันดับหนึ่งของกรุงเทพนะ ขณะนี้นะครับเรือเราจะล่องผ่านท่าเรือชื่อว่าท่าราชวรดิตนะครับ So this is the Royal Pier called ท่าราชวรดิต You see the red pillar by the river, and this is a very nice view for the Grand Palace. ตรงหน้าเราครับก็คือวัดโพธิ์นั่นเองนะครับ So this is the temple of the reclining Buddhas. This is called วัดโพธิ์ You see the big building there is the place where the reclining Buddha is located, and with the great four pagodas of วัดโพธิ์ And this temple also famous for the Thai national massage นะครับวัดโพธิ์นะฮะก็ยังเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องของการนวดแผนโบราณนั่นเองนะครับ ด้านหน้าของวัดโพธิ์นะครับก็คือบริเวณที่เรียกกันว่าตลาดท่าเตียนนั่นเองนะครับ แล้วเรือก็พาเรามาถึงท่าน้ำราชวงศ์นะครับ ขึ้นที่ท่านี้นะครับ ก็จะเดินไปที่ไชน่าทาวน์หรือเยาวราชได้เลย So this is called ราชวงศ์ Pier. If we get on the boat here, we can walk a few minutes to the Chinatown เยาวราช area. ตรงนี้ก็คือท่าเรือกรมเจ้าท่านะครับผม This is the pier called Department of Marines, the department who control everything on the river. ข้างๆกันนะครับก็คือที่ตั้งของแบงก์สยามกัมมาจลหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ เป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยนะ So this is called แบงก์สยามกัมมาจล Siam Commercial Bank is the first bank of Thailand.
This is the Church of Galawa or กุหลาบวิทยา School Boat กาลาวานะครับผมหรือว่าโรงเรียนกุหลาบวิทยานั่นเองที่เรากำลังจะแล่นผ่านตรงนี้ แล้วก็จะผ่านที่ศูนย์การค้า River City. So this is the River City. The first European embassy in Thailand is the Portuguese embassy. Is one and only embassy located in the middle of Bangkok nearby the river. สถานทูตโปรตุเกสนะครับเป็นสถานทูตแห่งเดียวนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าเป็นสถานทูตแห่งแรกเลยจ้าที่ชาวต่างชาติมาตั้งถิ่นฐานนะ Finally, we arrive at our destination, the Icon Siam Department Store. และแล้วเราก็มาถึงนะครับไอคอนสยามปลายทางของเรา I hope you enjoy our journey on this video clip. Please like and share on our YouTube channel, Follow Me Channel. ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะชอบในคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Follow Me ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Till we meet again. See you. Bye.